สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยในเยอรมัน สำหรับในช่องของเรานะคะ อย่างแน่นอนเนาะเราแชร์เกี่ยวกับบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ชีวิตในต่างแดนเนาะเรามีกิจกรรมทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นการเตือนภัยแล้วก็ให้ข้อคิดให้แนวคิดนะสำหรับสาวๆที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะการใช้ชีวิตในต่างแดนก็ไม่ได้ว่าจะเรียกว่าราบรื่นสวยงามเนาะมันก็จะต้องมีอุปสรรคหลายๆอย่างนะคะ อย่างแน่นอนเราก็ถึงสองสิ่งสำคัญที่เราจะต้องพกมาหนึ่งก็คือความอดทนนะ ความรักต้องอดทนนานเนาะสองก็คืออดทนกับคนรักของเรานะคะว่า ซึ่งอย่างแน่นอนเขาก็จะเป็นด่านแรกเนาะที่เราจะมาใช้ชีวิตที่นี่เนาะสำหรับคนที่มีต้นทุนต่ำอย่างเราเนาะไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวยเราก็ต้องมีการเรียกว่าเก็บรอมหอมริบนะเก็บเล็กผสมน้อยเมื่อมีโอกาสและจังหวะเวลาที่ดีเราก็ต้องใช้โอกาสอันนั้นให้เป็นประโยชน์ที่สุดเนาะนะคะ โอกาสมันก็ไม่ได้มีมาง่ายๆเนาะถ้าเกิดมันมีโอกาสหรืออะไรเราต้องคว้าเอาไว้นะสำหรับช่องเราเนี่ยก็เรียกว่า เป็นการใช้ชีวิตพาท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยนะคะก็เที่ยวประเทศไทยเที่ยวในยุโรปนะก็สถานที่ต่างๆนะแล้วก็มีการใช้ชีวิตจริงการปลูกผักในต่างแดนเนาะการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตอย่างเรามีจุดมุ่งหมายก็คือเราอยากจะมาสร้างครอบครัวนะก็คือมีครอบครัวที่นี่เนาะเราไม่ได้มาแบบกอบโกยเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะใครที่อยากจะมาทำงานหนึ่งสิ่งเลยเราต้องเลือกว่าเราชอบอะไรเนาะเราจะมามีครอบครัวหรือเราจะมารับใช้ปรนนิบัตินะคะหรือเราจะมาแค่จะหางานใช้เขาเป็นทางผ่านหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่องของเราบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดเลยนะปัญหาต่างๆเยอะมากๆเลยสำหรับคนที่มาใช้ชีวิตที่นี่ไม่ได้สวยหรูอย่างที่ใครคิดเนาะแล้วก็เป็นการเตือนสติแล้วก็แง่คิดดีๆในการที่มาแล้วอะไรที่เราควรจะเริ่มต้นทำก่อนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนนะคะแล้วก็เรื่องการสัญญาก่อนแต่งงานหรืออะไรอื่นๆนะคะซึ่งอย่างแน่นอนการใช้ชีวิตในต่างแดนมันก็มีความสุขแล้วก็มีความผิดหวังต่างๆนานานะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังจะทำเรื่องมาใช้ชีวิตแล้วก็เป็นเพื่อนกันในต่างแดนเนาะเราก็จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคลิปของเราก็มีออกอากาศทุกวันก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ บางครั้งเราก็จะมีไลฟ์สดแล้วก็มาคุยกันสดๆด้วยกันคือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย